ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมยังมีความข้องใจอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องของกรรมนะเจ้าค่ะ ที่ว่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกว่ากรรมเนี่ยมันเกิดไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่ได้เกิดจากตัวเองบันดาลหรือว่าตรงนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่ข้องใจคือว่าทำไมถึงสัตตานังตัวเนี้ยทุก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 ตัวที่ไม่สามารถที่จะบันดาลกรรม ในแต่ละภพแต่ละชาติได้ ในเมื่อกรรมเกิดจากผัสสะ แต่ผัสสะนี้เนี่ยสัตตานังเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะเลือกใช่ไหมเจ้าคะว่าเราจะ ทำกรรมดำหรือกรรมขาวตรงนี้ยังข้องใจตรงนี้อยู่เจ้าค่ะช่วย
ก็ ก็ผัสสะเป็นของใครล่ะ
กรุณา ของ สัตตานังหรือเปล่าเจ้า ไม่ใช่คือไม่ใช่ตัวของ แปลว่าเอ่อไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา
อ่า ใช่ สัตตานังกำลังเข้าใจผิดว่าผัสสะเป็นตัวมัน ใช่ไหม มันก็เลยมีความเห็นว่ากรรมเกิดจากตนเองบันดาล
เจ้าค่ะ
เพราะเขากำลังเข้าใจผิดว่า ลูกตาเป็นเขาจมูกลิ้นกายจิตเป็นเขา ธรรมารมณ์เป็นของเขาอย่างนี้อ่านี่คือความเข้าใจผิด พระศาสดาจึงบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้มีผัสสะบังหน้า มีความเข้าใจผิดในผัสสะ ผัสสะปะเลโตนะ เมื่อเข้าใจผิดในผัสสะก็คิดว่าผัสสะเป็นเรา เมื่อคิดว่าผัสสะเป็นเราก็เลยมีความเห็นว่า กรรมเกิดจากเราบันดาล เพราะเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะเป็นนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม มีเพราะผัสสะ เมื่อเข้าใจผิดว่าผัสสะ
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
<coughs> เป็นตัวเรา ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยโดนบันดาลอะไรได้ นะ โยมคิดว่าโยมเนี่ยเดินจากที่นี่ไปหน้าวัดได้แต่อาจจะหัวใจวายตายก่อนก็ได้นะ เพราะลูกไม่ใช่เรา นะมันอนิจจังเนี่ย มันจะตายเมื่อไหร่ใครกำหนดเวลาตายได้ไม่มี ใช่ไหมอืม
แต่เราสามารถเลือกที่จะ ทำได้ เราเป็นผู้ที่จะเลือกในแต่ละภพแต่ละชาติที่จะ
ใช่ อืม
ให้เกิดผัสสะอย่างไร
อ่า
ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ นั่นคืออาศัยความไม่รู้ความเป็นเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
นะแต่จริงๆเราก็ไม่มีไง
อืม
นะ แต่อาศัยความความเป็นเราณขณะที่ยังมีความหลงว่าเป็นเราอยู่เนี่ย
อืม
เป็นตัวออกจากความเป็นเราอีกทีหนึ่ง ดังนั้นขณะที่ ยังมีความยึดถือว่าเป็นเรา ก็ให้เลือกกุศล มากกว่าอกุศล
เจ้าค่ะ
นะ อืม
สุดท้ายแล้วก็คือพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเราจะต้อง ไม่ไม่คิดว่าเราคือมีตัวตนคือเป็นเรา
ใช่เพราะ
ให้ทิ้งตรงนี้ไป
เพราะเรามีชั่วคราว
เจ้าค่ะ
เราจึงไม่มีถาวร
เจ้าค่ะ
เมื่อเราไม่มีถาวรเนี่ยตัวตนถาวรไม่มีในโลกนี้ นะ สิ่งที่ไม่มีถาวรจะเป็นเราได้อย่างไร นะ มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สังเกตทุกอย่างเนี่ยเกิดดับเกิดดับหมด เวลาสุขดับไปเราก็ไม่ได้ดับไปตามสุข
เจ้าค่ะ
แสดงว่าสุขไม่ใช่เราเราไม่ใช่สุข นะ อันนี้ในมุมของ กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล
อืม
ส่วนกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล คนก็ไปคิดว่าเครื่องรางของขลังนะ การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนสี นะวันเดือนปี ส่งผลพระเจ้าบอกไม่ใช่
เจ้าค่ะ
นะกรรมไม่ได้เกิดจากสิ่งนั้นบันดาล นะ เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งที่โสดาบันจะต้องละได้ ดังนั้นสัตว์ผู้มีวิชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกก็จะ แล่นไปสู่คลองของมิจฉาทิฏฐินี้ นะ ก็เลยมีการเข้าไป สะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามนะ พยายามแก้ไขด้วยวิธีแบบต่างๆออกไปจาก กายวาจาจิต นะซึ่งจริงๆต้องกลับมาประพฤติกายวาจาจิต ให้ถูกต้องตามอริยมรรคมีองค์แปด
เจ้าค่ะ
ถึงจะแก้ได้เป็นวิธีเดียว นะ